ครับก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับ Honda นะครับ Jazz คันนี้นะครับก็ลูกค้ามาทำการเปลี่ยนในเรื่องของมอเตอร์นะครับที่ฉีดน้ำนะครับของนะครับที่ปัดน้ำฝนนี่นะครับก็เราทำการเปลี่ยนมอเตอร์ไปนะครับเนื่องจากมอเตอร์ชำรุดนะครับแล้วก็ ไม่สามารถนะครับใช้งานได้นะครับทำให้น้ำไม่ออกฉีดตรงกระจกนะครับมันก็ทำการแก้ไขนะครับเสร็จสิ้นโดยทีมงานร้าน denmodefy เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการ test เพื่อส่งงานลูกค้านะครับขอไฟเอ้ยขอ อ่าเปิดนะครับโอเคนะ โอเคนะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับใส่แชมพูให้ด้วยนะครับจะได้ลื่นนะครับ โอเคครับอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าใดครับที่นะครับอยากทำการซ่อมแซมในเรื่องของมอเตอร์ที่ฉีดน้ำนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ทีมงาน denmodefy rayong ก็ยินดีให้บริการขอบคุณครับ สวัสดีครับร้าน denmodify ครับวันนี้นะครับลูกค้านำรถผม ฮอนด้าแจ๊ส นะครับมาทำการนะครับ แก้ไขเรื่องของนะครับน้ำนะครับ ฉีดที่ปัดน้ำฝนนะครับไม่ไม่ออกนะครับ อย่างนี้นะครับก็มอเตอร์ทำงานอย่างเดียวครับไม่มีน้ำออกนะครับน้ำก็ยังเต็มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นะครับน่าจะเป็นที่ระบบนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เราทำการตรวจเช็คมอเตอร์แล้วสายนะครับโอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการ แก้ไขเรื่องของนะครับน้ำมอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนไม่ทำงานนะครับของ ฮอนด้าแจ๊ส คันนี้ครับ ฝากความอ่อนโยน การเปลี่ยนมอเตอร์นะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่ฉีดน้ำนะครับตัวนี้ โอเคครับก็ทำงานแล้วนะครับ ก็เป็นที่มอเตอร์นะครับ โอเคนะครับทำงานแล้วนะครับ
พอมันโดนแชมพู